สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกองของ K European Equity นะคะหรือว่าตัวของ K Euro ของทางกสิกรนั่นเองนะคะก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวของยุโรปนะคะกลุ่มเกี่ยวกับยุโรปตัวยุโรปเนี่ยตอนนี้ ที่น่าสนใจก็คือตัวของหุ้นนะคะราคาเนี่ยถูกกว่าทางของอเมริกาเนาะถ้าเทียบกับตัวของ PE นะคะแล้วก็ตัวของนโยบายต่างๆของยุโรปเนี่ยก็ดูยืดหยุ่นกว่าเนาะแล้วเงินเฟ้อก็สูงเหมือนกันแต่ว่าไม่สูงเท่าตัวของอเมริกาฉะนั้นจึงค่อนข้างน่าสนใจนะคะสำหรับตัวของยุโรปดังนั้นเนี่ยก็เลยแนะนำอีกกองหนึ่งของยุโรปนะคะตัวของ K European Equity นะคะของทางกสิกรนั่นเอง ถ้าเราไปดูผลดำเนินการนะคะเราก็จะเห็นว่าผลการดำเนินงานของเขา ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างโอเคเลยนะถ้าสมมุติว่าเราเทียบกับตัวของ เขาเรียกว่ากลุ่มเนาะกลุ่มก็คือเหมือนเพื่อนๆของเขานะคะแล้วก็กับเกณฑ์มาตรฐานถ้าเป็นตัวของกสิกรเนี่ยจะเป็นเส้นสีแดงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัวของกลุ่มหรือเพื่อนๆของเขาเนี่ยในกลุ่มยุโรปกองทุนยุโรปด้วยกันเนี่ยจะเป็นเส้นสีส้มแล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเป็นกลุ่มของดัชนีมาตรฐานนะคะก็ต้องบอกว่าตัวของกสิกรนะ K European เนี่ยเป็นเส้นสีแดงเนี่ยก็คือ beat ตัวของกลุ่มก็คือชนะเนาะทั้ง กองทุนที่เป็นตัวยุโรปนะคะเป็นกลุ่มด้วยกันแล้วก็เป็นตัวของดัชนีมาตรฐานด้วยกันนะคะหลายๆปีก็ผลตอบแทนชนะทุกปีเลยนะคะถ้าเราเห็นเนาะ5ปีย้อนหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย NAV นะคะราคาณวันที่ 13นะอยู่ที่ 15.97 บาทนะคะแล้วก็ไซส์กองเนี่ยอยู่ที่ 5,376.82 ไซส์กองใหญ่เลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวของยุโรป แล้วถ้าดู performance ย้อนหลังนะคะอันนี้3ปีย้อนหลังเฉลี่ยนะได้ 23.91% นะคะเฉลี่ยต่อปีนะคะแล้วก็5ปีย้อนหลังเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่เกือบ 15% นะคะสำหรับกองนี้ถือว่าทำ performance ได้สม่ำเสมอเลยนะเป็นกองทุนยุโรปที่ทำ performance ได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ข้ามไปนิดนึงเนาะสำหรับตัวของK ยุโรปเนี่ยเขาใช้กองแม่นะคะกองหลักก็คือของAllianz นะคะยุโรป Equity Growth นะก็ใช้ของบลจ. Allianz ไปนะคะทำได้ดีเลยทำได้ดี performance โอเคเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูว่าตัวของหุ้นที่เขาลงทุนนะเป็นหุ้นสไตล์ไหนนะคะก็จะเป็นสไตล์ที่เอาหุ้นกลุ่มที่เน้นการเติบโตเนาะสไตล์ growth เข้ามาแล้วก็เน้นกลุ่มขนาดใหญ่นะคะกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่ แล้วถ้าเรามาดูนะคะตัวของกลุ่มนะคะที่เขาลงทุนนะในประเทศยุโรปเนี่ยเขาลงทุนในกลุ่มประเทศของเยอรมันอยู่ประมาณเกือบ 20% นะคะเดนมาร์ก 17% สวิตเซอร์แลนด์ 14% สวีเดน 13% เนเธอร์แลนด์ 11% อันนี้ก็คือ top 5 ประเทศที่เขาลงทุนนะคะแล้วก็ถ้าเราไปดูตัวของกลุ่ม sector นะกลุ่ม sector ตอนนี้เนี่ย อันดับแรกก็คือลงในกลุ่มของกลุ่ม tech นะคะ 31% ก็เป็น tech เกี่ยวกับของยุโรปเลยนะคะแล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมนะคะของยุโรปอยู่ที่ 26.8% นะคะแล้วก็กลุ่ม healthcare ที่ 11.5% นะคะแล้วก็ของกินของใช้ฟุ่มเฟือยนะคะอยู่ที่ 10% แล้วก็กลุ่ม material วัสดุต่างๆอยู่ที่ 7% นะคะอันนี้ก็คือ top 5 กลุ่มอุตสาหกรรมที่เขาลงฉะนั้นกองนี้เนี่ยประมาณครึ่งพอร์ตขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ที่กลุ่ม tech แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ เรามาดู top 5 กันบ้างนะตัวแรกนะคะนั่นก็คือ ASML Holding นะคะตัวนี้ก็จะเป็นบริษัทผลิตชิปนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตชิปมือถือนะคะแล้วก็ผลิตชิปคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะฉะนั้นมือถือคอมพิวเตอร์ต่างๆจะผลิตออกมาได้ก็ต้องมีตัวชิปตัวนี้นะคะ ASML ก็เป็นผู้ผลิตนั่นเองนะคะบริษัทที่2นะคะเป็นตัวของ DSV นะคะบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการขนส่งนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางอากาศนะคะตัวนี้ก็ จะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการขนส่งนะคะของ DSV ของเดนมาร์กนะตัวที่3นะคะก็เป็น Infineon นะคะเทคโนโลยีตัวนี้ก็สัญชาติเยอรมันนะคะ ทำเกี่ยวกับตัวของชิปเหมือนกันนะคะแต่ว่าชิปตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาไปเป็นตัวของชิปที่อยู่ในรถยนต์นะคะฉะนั้นช่วงที่ชิปขาดแคลนนะคะรถยนต์ก็ไม่สามารถผลิตได้เหมือนกันเนาะก็ตัว Infineon ก็ทำเกี่ยวกับชิปนะคะที่เกี่ยวกับรถยนต์ด้วยเช่นกันนะคะตัวที่4นะคะ Novo Nordisk นะคะตัว Novo Nordisk เนี่ยทำเป็นบริษัทเกี่ยวกับสุขภาพนะคะก็ ทำเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆเนี่ยค้นคว้าแล้วก็พัฒนาเรื่องของการรักษาโรคเรื้อรังที่ร้ายแรงนะคะอย่างตัวดังๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวของอินซูลินนะคะที่เอามารักษา อาการนะคะของผู้ป่วยเบาหวานนั่นเองนะคะก็เป็นของ Novo Nordisk นะคะตัวที่5นะคะก็คือตัวของ Sika นะคะผู้ผลิตเกี่ยวกับเทคโนโลยีของสวิตเซอร์แลนด์นะคะทำเกี่ยวกับงานน้ำยาผสมคอนกรีตนะคะซ่อมแซมคอนกรีตและเสริมสร้างความแข็งแกร่งของโครงสร้างนะคะก็จะเป็นพวกยาแนวงานพื้นต่างๆเนาะตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่ม material นะคะของตัวของ Sika นะคะอันนี้ก็เป็น top 5 holding ของทาง K กสิกร K กสิกรใช่ K มันย่อมาจากกสิกรอยู่แล้ว K European นะคะก็ของบลจกสิกรเกี่ยวกับหุ้นยุโรปนะคะก็เป็นอีกกองหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับณตอนนี้เนาะโซนยุโรปที่จริงน่าสนใจอยู่แล้วราคาก็ถูกกว่าทางอเมริกานะคะแล้วก็ตัวของนโยบายต่างๆเนี่ยดูยืดหยุ่นกว่าทางอเมริกาด้วยนะคะและตัวของ K European ที่มาแนะนำวันนี้เนี่ยถือว่าทำผลตอบแทนได้ดีมากๆเมื่อเทียบกับกลุ่มที่เป็นกองทุนยุโรปด้วยกันนะคะแล้วก็ทำได้ดีกว่าเกณฑ์มาตรฐานด้วยเช่นกันฉะนั้นน่าสนใจมากถ้าอยากลงยุโรปก็มีกอง K European ไว้ติดพอร์ตได้นะคะถ้ามีกองไหนที่อยากให้แนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันลงมาได้กดหัวใจกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย